กลับมาแล้วครับขบวนห้าสามสองนะฮะ ก็วันนี้ได้ QSY ห้าสองสองหนึ่งนะฮะทำขบวนกลับนะครับ วันนี้มายี่สิบสี่บทกนะฮะ ส่วนของพรุ่งนี้นี่จะมาสิบหกนะ วิ่งมาสองวันติดนะขบวนห้าสามสอง ห้าสามหนึ่งนะฮะ อ๋อวันนี้ ช่างเครื่องตะนะฮะช่างเครื่องตะทำขบวน ห้าสามสองนะวันวันนี้เป็นคนขับด้วยนะฮะวันนี้โบกมือทักทายนะครับ <laughs>